ผมบวรเดชแพ้ในหลวงก็เตรียมหนีไปสงขลา ลงเรือยนต์เล็กๆตัวท่านกับเมียท่านพ่อตาท่านแม่ยายลงเรือหนีแล้วหลังจากนั้นพระปกเกล้าก็บอกรัฐบาลขอไปผ่าตาไปอังกฤษท่านไปสละสมบัติที่อังกฤษ
หลังจากที่รัชกาลที่ 7สละราชสมบัติแล้วเนี่ยการสืบต่อราชวงศ์นี่เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วทำไมมาเป็นสายของปัจจุบันเนี่ย
ตามกฏมณเฑียรบาลที่รัชกาลที่ 6 ท่านตั้งไว้มันก็ต้องมาสายมหิดลอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคณะราษฎรมีอำนาจมาก จะเปลี่ยนเป็นสายไหนสายไหนก็ได้ทั้งนั้น แต่ที่มาสายมหิดลเนี่ยอาจารย์ปรีดีเป็นคนสำคัญในการเลือกสายนี้ เพราะท่านเห็นว่าหนึ่งทูลกระหม่อมแดงเจ้าฟ้ากรมหลวงสงขลานครินทร์ ท่านเป็นนักประชาธิปไตยคนแรกเลยในบรรดาเจ้านาย เป็นคนซึ่งอุทิศตัวเพื่อราษฎรอย่างสำคัญเลย เช่นท่านไปเรียนทหารเรือมาที่เยอรมัน เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งท่านอาสาสมัครไปรบเลย แล้วท่านรับสั่งเลยว่าชาวนาตายเพื่อเจ้านายมาเยอะแล้วเจ้านายควรจะไปตายเพื่อชาวนาบ้าง เขาก็ไม่ยอมให้ท่านไป ท่านก็เลยเปลี่ยนมาเรียนการแพทย์เพื่อจะรักษาราษฎร กลับมาอยู่ที่กรุงเทพทำงานศิริราชเขาก็ไม่ให้ท่านไปตรวจพวกคนไข้อนาถาเพราะว่าเจ้าฟ้าสูงส่งกันมา ท่านก็เลยยั่วขึ้นไปเชียงใหม่เลย ไปทำงานการแพทย์ให้พวกมิชชันนารีเลย จนรู้สึกเจ็บไข้อาการหนักนะถึงได้กลับมากรุงเทพหลังจากนั้นก็สวรรคตเพราะฉะนั้นท่านเป็นตัวอย่างปรีดีเห็นว่าเจ้านายอย่างนี้ก็จะสืบสายนี้ แล้วท่านก็เป็นคนแรกเองเหมือนกันที่แต่งงานกับผู้หญิงธรรมดาสามัญที่สุดไม่มาเลี้ยงเป็นหม่อมไม่มาเก็บไว้ในบ้าน แต่งงานกันเลยกระเริกเลย นางสาวสังวานเนี่ยซึ่งพูดกันตรงไปตรงมาตามแบบชนชั้นเนี่ยก็ชนชั้นที่ต่ำที่สุดนะยากจนที่สุด บ้านอยู่แถววัดอนง สมเด็จวัดอนงเอาไปเลี้ยงไว้ได้รับการศึกษา เพราะฉะนั้นสมเด็จสังวานนับถือสมเด็จวัดอนงมากเลยเชียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ปรีดีบอกเนี่ยควรจะยกย่องสายนี้ นะก็เลยมาทางนี้ อาจารย์ปรีดีส่งคณะในนามรัฐบาลไปติดต่อกับรัชกาลที่ 7 หัวหน้าคณะก็เจ้าพระยาศรีธรรมธิเบศร ร่วมกับหลวงธำรง แล้วก็อาจารย์ดิเรกชัยนามอีกคนหนึ่งอาจารย์ปรีดีว่าอาจารย์ชื่อดิเรกมาก3 คนนี้ไปเจรจากับพระปกเกล้า ครั้งแรกพระปกเกล้าไม่ให้คุณดิเรกเข้านะเพราะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เลยนี่ มีเจ้าพระยาศรีธรรมธิเบศร หลวงธำรงเขาก็เป็นคุณหลวงแล้วนี่คุยกับท่าน แล้วก็เจ้าพระยาศรีธรรมธิเบศรก็บอกว่าเห็นท่าท่านจะสละสมบัติ ก็ถามรัฐบาลรัฐบาลบอกให้ไปโลซานเลย ไปเกลี้ยกล่อมหม่อมสังวานในหลวงอนันต์รับตอนนั้นในหลวงอนันต์เพิ่งจะ8 ขวบเท่านั้นนะ นี่หม่อมสังวานก็บอกทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่สมเด็จพระพันษา ซึ่งเป็นย่า สมเด็จพระพันษาท่านก็เห็นว่าถ้าหลานท่านไม่รับเนี่ยมันก็จะสิ้นราชวงศ์แล้วท่านก็เลยให้หลานท่านรับเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เนี่ยความเป็นมาเท่าที่ผมเข้าใจมาเป็นอย่างนี้
ตอนนั้นแคนดิเดตนอกจากสายนี้แล้วมีสายไหนมีข้างหลัง
โอ้เยอะเลยตั้ง10 องค์เลยนะก็เนี่ยอย่างพระองค์เจ้า3
ที่เด่น
องค์ เป็นลูกสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศ พ่อเป็นเจ้าฟ้าแม่ก็เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์หญิงเฉลิมเขตแต่ท่านเป็นลูกสาวคนโปรดของวังบุรพา พระเจ้าลูกนี่เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอทั้ง3 องค์เลย นะภานุพันยุคน เฉลิมพลที่คำพร อนุสรณ์อุดมเดชใน3 องค์นี้เขาก็ได้รับเสนอให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ใจใหญ่เนี่ยก็เป็นแคนดิเดตเพราะว่าพ่อเป็นเจ้าฟ้าแม่ก็เป็นลูกเจ้าฟ้าอีก ถ้าจะต้องการเอาแบบขัตติยะเนี่ยนี่เขาก็มา
ตอนนี้พวกนี้นามสกุลอะไรนะ
ยุคนเนี่ยเขายังอยู่ในพวกหม่อมเจ้าเยอะเลยเนี่ยพวกนี้ถ้ามีเมียเยอะ แล้วลูกออกมาเป็นหม่อมเจ้าหมด ทีนี้เดิมทีเดียวเนี่ยรัชกาลที่ 7ท่านจะให้ทูลกระหม่อมบริพัตรเป็น แล้วก็ทูลกระหม่อมบริพัตรก็เตรียมจะให้พระจุมพจน์เป็นลูกชายคนโต นี่ก็เหมือนกันแม่เป็นเจ้า พ่อเป็นเจ้าฟ้าแม่เป็นหม่อมเจ้า พระองค์จุมพจน์นักเรียน PPE คนแรกของไทยนะเรียนออกซฟอร์ด ที่คุณฤทธิ์เอาอย่างไปเรียน PPE เนี่ยเพราะคุณฤทธิ์นับถือพระองค์จุมพจน์มาก ชัดเจนเลยว่ารัชกาลที่ 7เตรียมจะให้พระองค์จุมพจน์เสวยราช คุณไปอ่านโดยฟื้นความหลังเจ้าคุณมารเขียนเล่าเลย พระองค์จุมพจน์ก็มาฝึกงานกับเจ้าคุณโกมารกุลมนตรีเจ้าคุณโกมารกุลเป็นเสนาบดีกระทรวงพระคลัง เจ้าคุณโกมารเอาเอ็ดเอาเลยบอกนี่ต่อไปจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยต้องฝึกไว้ให้เก่งคนแตะก่อนเขาเก่งมาก ทีนี้ไปทิ้งสายนี้ไปเพราะว่าพ่อคนนี้ไปอยู่บันดุงแล้ว ของสายนี้มันเป็นปฏิปักษ์คณะราษฎรโดยตรงเลย นี่พวกยุคนนี่ก็ไม่เป็นฝ่ายไหนนะ แต่ว่าอาจารย์ปรีดีบอกมาเลือกชาติเลือกตระกูลไม่สมควรเลือกเอาฝ่ายที่อยู่ราษฎรดีกว่าก็ถึงได้มาฝ่ายมหิดล จอมพลป.เขาเชื่อเลยว่าเผด็จการจะชนะ ฝ่ายอาจารย์ปรีดีเนี่ยเชื่อประชาธิปไตยเชื่ออังกฤษจะชนะเชื่อเลยแต่อเมริกาจะเข้ามาร่วมในสงคราม